ค่ะ ต่อมาเราจะมาที่เมนูหลักเหมือนเดิมนะคะ เลือกที่ เมนูหลักเลือกฐานข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะเลือกเป็น เลือกเป็นเพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มนะคะ ตรงนี้เราจะ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ เราจะเลือกเป็นเบี้ยขยันนะคะ แล้วกดแก้ไขค่ะเราจะมาเขียนตรงนี้นะคะ ตรงเชื่อมโยงการลงบัญชีเราจะเขียนข้างหลังว่าเงินเดือนนะคะ แล้วกด enter นะคะ เราจะเลือกเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ ในการเลือกผังบัญชีนะคะ แล้วกดเลือกค่ะจากนั้นเราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ แล้วก็กดออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่รายการเพิ่มแก้ไขรายการเงินหักนะคะ เราจะเลือกที่ขาดงานตรงนี้แล้วเราจะกดปุ่มแก้ไข เราจะไปที่การเชื่อมโยงการลงบัญชี จะเขียนข้างหลังว่าเงินเดือนนะคะ และกด enter นะคะ เราจะเลือกเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานแล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ แล้วก็จะกดออกนะคะต่อมาเราจะไปที่ Workflow ตรงนี้เราไปที่เมนูหลักนะคะ เราจะไปเลือกที่บันทึกเงินเดือนยกมาตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแก้ไขประวัติเงินเดือนยกมาก่อนใช้ระบบนะคะ เราจะแก้ตรงเดือนทับปีตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะค่ะ แล้วก็เราจะมาที่เดือนทับปีตรงนี้เช่นเดิมนะคะ เราจะใส่ ศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ถูกต้องแล้ว แล้วกดปุ่มโอเคได้เลย จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเราจะกดเพิ่มนะคะ เอฟ สาม เพิ่มปุ๊บ รหัสพนักงานตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น ศูนย์หนึ่ง Enter นะคะ พอเรา Enter ปุ๊บเราจะเห็นว่าจะขึ้นชื่อพนักงานคือสุขใจเก่งมากนะคะ นางสาว ก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเรียบร้อยนะคะ เราจะไปที่ภาษีหักหน้าที่จ่ายตรงนี้นะคะ คือ สามพัน นะคะ ยอด สามพัน มันก็จะเด้งมาให้เราจนถึงรวมหักแล้วก็สุทธิตรงนี้ให้เราเรียบร้อยเลย จากนั้นเราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ก็จะขึ้นมาเก็บข้อมูลแล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็จะกด Escape ออก โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ตอบ yes นะคะ ค่ะ ก็จะได้ขึ้นตรงนี้นะคะว่าเป็นของสุขใจเก่งมากนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ